ผมโดนบล็อกอ่ะเหลือแต่ไลน์ไม่ได้คุยเลยครับต่อให้เหลือแต่ไลน์แล้วถ้าคุณยิ่งทักนะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็โดนบล็อกอีกครับ เพราะจังหวะนี้คือคนมันไม่อินแล้วครับความรักมีสาม stage ยังไม่อินกำลังอินแล้วเริ่มไม่อินวันนี้เขาบล็อกคุณและไม่คุยอยู่ stage ไหน stage ของความไม่อินการจะทำให้คนคุยคือทำให้กลับมาอินคนจะกลับมาอินเพราะเขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้นคุณจะมีคุณค่ามากขึ้นเพราะคุณ up level ของตัวเองขึ้นมาการ up level ของตัวเองขึ้นมามีสองแบบอีกนะครับแบบที่หนึ่งคือรูปธรรมแบบที่สองคือนามธรรมนามธรรมคืออะไรครับการมีสภาวะจิตใจเข้มแข็งคิดบวกอะไรก็ตามแต่คนมันมองไม่เห็นสิ่งที่คุณต้องปรับคือรูปธรรมปรับที่รูปธรรมครับมีอะไรบ้างอีกอ่ะถ้าจะปรับรูปธรรมเช่นการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ของเราให้ดูน่าสนใจมากขึ้น แค่เปลี่ยนภาพโปรไฟล์แฟนเก่าก็ทักกลับมาหรือแค่เปลี่ยนภาพโปรไฟล์แฟนเก่าก็ปลดบล็อกแค่เปลี่ยนภาพโปรไฟล์แฟนเก่าก็มาส่ง story สิบองค์ประกอบ ของภาพโปรไฟล์ที่ทำให้แฟนเก่ารู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้น ใครอยากได้แชร์หนึ่งครั้งนะครับ พิมพ์รหัสครูคมครับ แล้วตามด้วยหมายเลขแปด สองตัวครับเดี๋ยวบอทจะส่ง ทั้งสิบองค์ประกอบภาพนี้ให้กับคุณทั้งหมดเลยครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับ ครูคมแถม อีบุ๊ก หนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ